ลดปรุง ลดจิ้ม
ลดซดน้ำซุป น้ำแกง ซดหน่อยๆ สุขภาพดีขึ้นหลาย
ลดปรุง บ่ปรุงเพิ่ม เพราะอาหารที่ปรุงมาแล้วนั้นจะมีความเค็มหรือมีโซเดียมสูงอยู่แล้ว
ลดจิ้มน้ำจิ้ม เพราะน้ำจิ้มเป็นปัจจัยหนึ่งที่เฮ็ดให้คนไทยได้รับโซเดียมสูง
เริ่มง่ายๆ มื้อนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรัก ลดซด ลดปรุง ลดจิ้ม ร่วมกับชิมก่อนปรุง หลีกเลี่ยงอาหารสำเร็จรูป อาหารหมักดอง และอย่าลืมอ่านฉลากโภชนาการเพื่อเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูง
ลดซด ลดปรุง ลดจิ้ม ลดเค็ม ลดโรค เพื่อชีวิตที่ยืนยาว ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 ขอนแก่น กรมควบคุมโรค ห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี
7 1 7 7 2 14 7 3 21.
จากสถิติมีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากการดื่มแล้วขับ เฉลี่ยชั่วโมงละ 7 ราย ตกวันละ 168 ราย เฉลี่ยปีละ 56,850 ราย ไม่อยากให้ลูกคุณเป็นหนึ่งคนที่ต้องสูญเสียพ่อ ดื่มไม่ขับ จาก สสส.
พี่น้อง ซุมื้อนี้มิจฉาชีพออนไลน์พัฒนากลโกงใหม่ซุมื้อ บ่ว่าสิเป็นโทรมาหลอกว่าเฮามีพัสดุตกค้าง บัญชีผิดปกติ หรือแม้แต่ทักแชทปลอมเป็นหน่วยงานรัฐ ให้เฮาโอนเงินเพื่อตรวจสอบ จำไว้เด้อค่ะ หน่วยงานรัฐ ธนาคาร หรือบริษัทขนส่ง บ่มีทางขอรหัส OTP บ่ขอข้อมูลส่วนโต และก็บ่ให้เฮาโอนเงินไปตรวจสอบเด็ดขาด ถ้าพี่น้องพ้อข้อความแปลก เบอร์บ่คุ้น ลิงก์น่าสงสัย อย่าเชื่อ อย่าฟ้าว อย่าโอน เช็คให้ชัวร์ โทรยืนยันทุกเทื่อ อย่าลืมตั้งรหัสผ่านให้ปลอดภัย เปิดใช้ระบบยืนยันตัวตนสองขั้นตอน เพื่อป้องกันบ่ให้ข้อมูลของเฮาตกอยู่ในมือมิจฉาชีพ สแกมเมอร์หยุดบ่ได้ แต่เฮาป้องกันได้ รวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดร้อยเอ็ด
เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้า แต่ถ้าใช้ยาบ้ายาเสพติดชีวิตเปลี่ยนแน่นอน การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดที่ดีให้เยาวชน ไม่ใช่แค่การสร้างกำแพงล้อมรั้ว แต่คือการสร้างหัวใจของบ้านให้แข็งแรง อบอุ่น และเต็มไปด้วยความเข้าใจ การมีครอบครัวที่พร้อมรับฟัง เคียงข้าง และให้รักอย่างไม่มีเงื่อนไข คือเกราะป้องกันที่ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ เพราะครอบครัวคือป้อมปราการแรกและแนวป้องกันสุดท้ายที่จะช่วยพาลูกหลานของเราหลุดพ้นจากวังวนของยาเสพติดอย่างแท้จริง เริ่มวันนี้เถอะครับ เพื่ออนาคตของลูกหลานและสังคมไทยที่สดใส ห่างไกลจากปัญหายาเสพติด
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ด ระบบ FM ความถี่ 94 MHz ต่อจากนี้ไปเชิญท่านรับฟังรายการร้อยเอ็ดบ้านเฮา ดำเนินรายการโดย เฉลิมชน ภูสมศรี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเอ็ดบ้านเฮา ทางสถานีวิทยุกระ เฮาก็สิมาพบมาพ้อกันในรายการร้อยเอ็ดบ้านเฮาทุกเช้าของมื้อวันจันทร์และวันอังคารเด้อครับ ซึ่งมื้อนี้ครับก็เป็นเช้าของมื้อวันจันทร์ที่ 26 มกราคม 2569 ครับ มื้อนี้ครับเฮาก็มาพบมาพ้อกันในช่วงเช้าเด้อครับ ทุก 6 โมงเช้าครับ 6 โมง 10 นาทีโดยประมาณไปจนฮอดเวลา 7 โมงเช้าเด้อครับ เฮาก็สิมาพบมาพ้อกันกับรายการร้อยเอ็ดบ้านเฮาทุกมื้อเลยครับ ยกเว้นมื้อวันศุกร์เด้อครับ ที่สิเป็นมื้อของรายการผู้ว่าพบประชาชน ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านชัชวาล เบญจสิริวงศ์ครับ สิมาพบมาพ้อกันกับพ่อแม่พี่น้องครับ มาบอกเล่าเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่น่าสนใจในต่างๆ ในจังหวัดร้อยเอ็ด รวมไปถึงข้อสั่งการความห่วงใยจากทางท่านผู้ว่าโดยตรง ส่งตรงถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ นอกนั้นครับ มื้อวันจันทร์ฮอดวันอาทิตย์ครับ ยกเว้นมื้อวันศุกร์ครับ เฮาสิมาพบมาพ้อกันในช่วง 6 โมงเช้า 6 โมง 10 นาที จนถึง 7 โมงนี้กับรายการร้อยเอ็ดบ้านเฮาครับ และมื้อนี้ครับมาพบมาพ้อกันครับ เรื่องแรกที่ผมสินำมาฝากก็คือสิเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศครับ มื้อนี้ครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นก็พยากรณ์มาว่าทางภาคเหนือและภาคอีสานของเฮาครับ สิยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว แต่สำหรับภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้าครับ ส่วนภาคใต้ก็สิมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ดังนั้นครับ หากพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งภาคใต้ครับ ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเด้อครับ และนอกจากนี้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับฝุ่นเด้อครับ ซึ่งล่าสุดนี้ฝุ่นครับ สถานการณ์ฝุ่นทางบ้านเฮาครับ ก็ ทางกรมอุตุเพิ่นก็ฝากมาว่าประเทศไทยตอนบนก็มีในร่างกายไว้ เดี๋ยวอาจสิเกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ป่วยไข้มาสิลำบากกันเด้อครับพี่น้องครับ บาดที่นี่ครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเรื่องราวต่อมากันบ้างครับ ก็สิเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับห้องเครื่องสู่พระราชพิธี พระราชกรณียกิจอันละเมียดละไมของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถึงแม้ว่าสิทรงมีพระราชภารกิจมาก แต่ก็บ่ได้ทรงละทิ้งหน้าที่แม่บ้าน และบ่ได้ทรงเห็นว่าเป็นเรื่องของทางห้องเครื่องแต่เพียงแผนกเดียว เมื่อทรงมีเวลาครับ พระองค์ท่านสิทรงตรวจตราภายในที่ประทับ เช่นบริเวณพระราชอุทยาน การตกแต่งห้อง หรือทุกเทื่อก่อนที่สิมีงานพระราชทานเลี้ยงพระกายาหารแก่ผู้ใดครับ พระองค์ท่านก็สิทรงรับสั่งเรื่องของการจัดงานกับข้าหลวง แล้วทรงเลือกรายการอาหาร สถานที่ หรือรายการแสดง ตลอดจนทอดพระเนตรรายชื่อแขกที่สิรับเชิญด้วยพระองค์เองครับ ในการดำเนินการนั้นครับ พระองค์สิมีสมุดจดพระราชสวนีเตรียมไว้ให้พร้อม ข้าหลวงผู้รับพระราชสวนีก็สิลงชื่อไว้เป็นหลักฐาน โดยจดตามพระราชสวนีก่อน แล้วนำส่งหัวหน้ากองมหาดเล็กเพื่อนำไปรู้จักนำครับ หลังจากทรงเตรียมงานในด้านการเลือกสถานที่ รายการอาหาร และสิ่งอื่นๆแล้วครับ เมื่อถึงวันพระราชทานเลี้ยงครับ ก่อนถึงเวลางานจะทรงให้ข้าหลวงผู้ใกล้ชิดออกตรวจตราความสะอาดเรียบร้อย และเข้ามากราบบังคมทูลถวายรายงานทุกเทื่อ จากนั้นจะทรงกำชับให้นางสนองพระโอษฐ์ นางพระกำนัลและข้าราชบริพารต่างๆ ให้ดูแลต้อนรับ หรือทักทายแขกที่มาร่วมงาน โดยเฉพาะผู้ที่อาจรู้สึกเก้อเขิน เพราะบ่รู้จักผู้ใด ราวกับเข้ามาอยู่ท่ามกลางคนแปลกหน้า เทิงนี้ครับ เพราะทรงห่วงใย เกรงว่าผู้ร่วมงานจะรู้สึกเหงา หรือบ่มีเพื่อนครับ บ่มีหมู่ครับ และเมื่อเสด็จเข้ามาในงานแล้วครับ พระองค์ก็สิทรงพระราชปฏิสันถารกับแขกอาวุโสก่อน แล้วจึงไปยังผู้น้อยอย่างทั่วถึง แสดงถึงพระราชอัธยาศัยอันงดงาม และเปี่ยมด้วยพระเมตตาครับ ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่มาจากหนังสือเรียงความฉบับชนะประกวดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในอภิลักขิตมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมายุครบ 4 รอบครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวพระราชกรณียกิจอันงดงามละเมียดละไมของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี
ภาพเดิมเนิ่นนานมา ภาพที่เราจำติดตา และยังคงตรึงตราในหัวใจ ภาพองค์พระพันปี ทรงเดินบากบั่นไป ทั่วเขตแคว้นแดนไทยที่เดือดร้อน ทุกเส้นทางพ่อเดินไป ไกลแค่ไหน แม่ก้าวตามเคียงข้างไป ไม่ย่อหย่อน หมวกเบเร่สีดำแดง หมวกหญ้าทอบังแดดร้อน เป็นภาพจำที่เคยเห็นไม่เว้นวัน ที่ชายแดนกันดาร ทรงดูแลและห่วงใย ตำรวจทหารได้ ตำรวจทหารแดนไกล ต่างตื้นตัน แต่งองค์สีกากี ก้าวเดินอย่างทหาร เสด็จเป็นขวัญกำลังใจตลอดมาลิเภา ผ้าทอจากฝ้ายไหมลิเภา ผ้าทอจากฝ้ายไหม ท่านทรงใช้ประดับกายทุกแห่งหน เมื่อโรคภัยมาคุกคามให้สิ้นหวัง ท่านบรรเทาเต็มกำลัง ช่วยผู้ทุกข์ทน ดุจดวงจันทร์นั้นเรืองรอง ส่งหัวใจให้ผู้คน ผู้ตะวันองค์ราชันศูนย์รวมไทย นี่คือภาพแทนความรักมากมาย ความพันผูกที่ไม่รู้คลาย คือภาพที่มีความหมาย น้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่ เป็นเทพแห่งป่าไม้ เป็นผู้ฟื้นงานศิลป์ เป็นคุณหมอ เป็นทหาร เป็นดังนางฟ้า ทรงเป็นแม่คอยห่วงใย เป็นแรงใจพระ
และคุณชาตรี ทับละม่อมครับ และก็เรียบเรียงดนตรีโดยคุณรัฐกร โกมลครับ พี่น้องครับ บัดทีนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งข่าวนี้กันจักหน่อยนะครับ เป็นข่าวที่ล่าสุดนั้นครับ ทางพลโทอดุลย์ บุญธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ได้ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยอดุลย์ครับ เพิ่นได้เดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของพลตรีสัจวัฒน์ สุจริต ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ โดยพลโทอดุลย์ บุญธรรมเจริญครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับ เพิ่นได้เดินทางลงพื้นที่อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจ และแสดงความห่วงใยต่อครอบครัวของพลตรีศตวรรษ สุจริต กำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติครับ ซึ่งในการลงพื้นที่เทื่อนี้ครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้สอบถามถึงความเป็นอยู่ ปัญหา และความต้องการของครอบครัว พร้อมเน้นย้ำว่ากระทรวงกลาโหมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสิบ่ทอดถิ่มกำลังพลและครอบครัว พร้อมเร่งประสานการดูแลช่วยเหลือด้านสิทธิสวัสดิการ และการเยียวยาตามระเบียบอย่างเต็มที่ครับ ซึ่งพลโทอดุลครับ เพิ่นก็ยังได้กล่าวแสดงความเสียใจ และชื่นชมในความเสียสละของพลตรีศตวรรษ สุจริต ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญและจิตวิญญาณของทหารอาชีพ